ครับหลังจากที่เราได้ลงคลิปเก้าอี้พลาสติกรุ่น Superware CH-50 ไป สอง คลิปนะครับ คลิปแรกก็คือแนะนำว่าเก้าอี้ CH-50 มีน้ำหนักเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่มีกี่สีนะครับผม แล้วก็มีคำถามลูกค้าต่อมาว่า สกรีนหลายๆชื่อได้ไหมเราก็ตอบไปในคลิปที่ สอง แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากได้ลงไป สอง คลิป ก็มีลูกค้าถามมาเพิ่มเติมครับว่าที่คลิปแรกที่เราแจ้งไปว่าเราเก้าอี้พลาสติกจะมีสีสีคือแดงขาวน้ำเงินฟ้า แล้วมีสีพิเศษที่สามารถสั่งได้ไหมนอกเหนือจากสีสีนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาตอบคำถามเรื่องนี้กันครับผม สำหรับสีมาตรฐานที่ปกติที่โรงงานและที่ร้านจะมีสต็อกเลยก็คือแดงขาวน้ำเงินฟ้าอย่างที่แจ้งไปนะครับ จะเป็นสีที่โรงงานฉีดผลิตไว้ตลอด แต่สำหรับสีพิเศษที่สามารถสั่งได้ก็จะมีสีสีครับ ก็คือสีม่วงตามตัวอย่างนี้ สีส้ม สีชมพู แล้วก็สีเขียวพิเศษครับผม ซึ่งมีตัวอย่างในภาพข้างๆนี้นะครับผม แต่การสั่งสีพิเศษต้องขออนุญาตเช็คโรงงานก่อนนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเก้าอี้พลาสติกจะฉีดขึ้นมาครั้งหนึ่งต้องมีจำนวน ห้าร้อย ตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้ที่ลูกค้าสั่ง ห้าสิบ ตัวสีม่วงตัวนี้ ก็ต้องเช็คเข้าไปที่โรงงานว่าเขามีฉีดสต็อกเก็บไว้ไหม อย่างสมมุติเขามีออเดอร์จากลูกค้าประมาณ สี่ร้อย ตัว เขาก็จะฉีดครั้งหนึ่งเก็บไว้เลย ห้าร้อย สี่ร้อย ส่งลูกค้าและ หนึ่งร้อย เก็บไว้เผื่อสต็อกขายครับผม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสีพิเศษสีสีนี้สามารถสั่งได้ แต่ต้องเช็คว่าโรงงานมีสต็อกพร้อมส่งให้ท่านหรือไม่ครับ หรือถ้าท่านจะสั่งขึ้นมาเป็นพิเศษเลยก็ต้องขอมีจำนวนที่ สี่ห้าร้อย ตัวขึ้นไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ